สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการกาง บ่วงนะครับบ่วงของตัวสลิงเดี่ยวที่เป็นหัวล็อกแบบนี้นะฮะ ตอนนี้รุ่นนี้นะครับมีของพร้อมส่งนะครับผม สนใจยังไงก็แคปภาพนะครับแคปภาพแล้วก็ทักแชทมาได้เลยนะครับ วิธีการกางบ่วงนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สมมุติว่ามันรูดมาละปุ๊บแบบนี้นะครับ ทีนี้เราจะกางบ่วงนะครับ ตัวนี้มันดึงถอยหลังไม่ได้นะครับ ให้เราใช้เหล็กตัวนี้นะครับ กดเข้าไปในรูนี้นะครับ กดเข้าไปในรูนะครับ แล้วก็ ดึงออกนะครับท่านี้นะครับท่านี้ก็กางได้แล้วนะครับเห็นไหมฮะ แต่นะครับเหล็กตัวนี้ห้ามหายนะครับ ถ้าเหล็กหายนี่คือมันจะใช้งานไม่ได้เลยนะครับ เราต้องเหลาไม้แข็งๆนะครับ แทงเข้าไปแทนนะครับ หรือไม่ก็เป็นตะปูหรือว่าอะไรนะครับ แทงเข้าไปนะครับ ห้ามหายนะครับ ถ้าเราจะไปดักห้ามหายเลยนะฮะ ถ้าหายนี่ต้องได้เดินกลับบ้านเลยนะผม สนใจรุ่นนี้นะครับสำหรับรุ่นที่เป็นสลิงเดี่ยวนะครับ สนใจนะครับ แคปภาพนะครับแคปภาพแล้วก็ทักแชทมานะครับ สินค้ามีพร้อมส่งนะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับสลิงเดี่ยวนะครับ โอเคครับผม